มิลลี่กับดอกไม้แห่งความหวัง ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าลึก มิลลี่เด็กหญิงผู้มีหัวใจอ่อนโยนและความกล้าหาญสูง เธอรักการผจญภัยและการช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง มิลลี่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้แห่งความหวัง ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีพลังเวทมนต์ สามารถรักษาโรคและทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานโดยปู่ของเธอ ที่บอกว่าดอกไม้แห่งความหวัง นั้นเติบโตอยู่ในหุบเขาลึกที่สุดของป่า และถูกปกป้องโดยสัตว์วิเศษ ที่ไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้ แต่หมู่บ้านของมิลลี่กำลังประสบปัญหา จากโรคร้ายที่แพร่ระบาด มิลลี่จึงตัดสินใจ ออกเดินทางเพื่อตามหาดอกไม้แห่งความหวัง เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน มิลลี่เดินทางผ่านป่าลึก เจอกับอุปสรรคมากมาย เช่นทางที่ขรุขระ แม่น้ำที่เชี่ยวกราก และสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่ไม่ย่อท้อ มิลลี่สามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ เธอได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสัตว์ที่เคยช่วยเหลือ เช่นกระรอกน้อยและนกฮูก ซึ่งมอบกำลังใจและคำแนะนำให้เธอ ในที่สุด มิลลี่ก็มาถึงหุบเขาลึกที่กล่าวถึง เธอพบกับสัตว์วิเศษตัวหนึ่ง มันคือเสือขาวที่มีปีกสีทอง เสือขาวถามมิลลี่ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อสิ่งใด เด็กน้อย มิลลี่ตอบด้วยความจริงใจ ข้ามาที่นี่เพื่อหาดอกไม้แห่งความหวัง ข้าต้องการช่วยเหลือชาวบ้านของข้าที่กำลังเจ็บป่วยและต้องการการรักษา เสือขาวมองมิลลี่ด้วยสายตาอ่อนโยนและกล่าวว่า ถ้าเจ้าต้องการดอกไม้แห่งความหวัง เจ้าต้องแสดงให้ข้าเห็นถึงความบริสุทธิ์ใจและความกล้าหาญของเจ้า เสือขาวให้มิลลี่ทำการทดสอบ3ประการ การทดสอบความอดทน การทดสอบความเมตตา และการทดสอบความกล้าหาญ มิลลี่สามารถผ่านการทดสอบทั้งหมดด้วยความจริงใจและความพยายาม เสือขาวเห็นถึงความบริสุทธิ์ในใจของมิลลี่จึงนำเธอไปยังที่ซ่อนของดอกไม้แห่งความหวัง มิลลี่เก็บดอกไม้แห่งความหวังและขอบคุณเสือขาวที่ให้โอกาสเธอ จากนั้นเธอรีบเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่อถึงหมู่บ้าน มิลลี่ใช้พลังของดอกไม้แห่งความหวัง ในการรักษาชาวบ้าน ทุกคนกลับมามีสุขภาพดีและมีความสุขอีกครั้ง จากนั้นมา หมู่บ้านของมิลลี่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความรัก มิลลี่กลายเป็นฮีโร่ในใจของทุกคนและดอกไม้แห่งความหวัง ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นในสิ่งดีงาม นิทานเรื่องนี้จบลงอย่างมีความสุข โดยที่มิลลี่และหมู่บ้านของเธอ เต็มไปด้วยความรัก ความหวังและความสุขตลอดไป